World War Z
สี่
เฮ้ย chapter สาม
มันทำนี่
Hell and High Water
กะเพราคากิเป็นไงบ้าง
ก็กะเพราไง
กะเพราคากิ
อืมขาไก่
กะเพรากูบอกกะเพราคา
ก็เขาใส่ขาไก่นะ
Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten.
อีกแล้ว มารถไฟอีกแล้ว
We've arrived at the ninth circle of hell.
โอ้ยโอ้ย
Please gather your belongings.
เออเดี๋ยว
Thanks for the ride, Stevie.
ซีซั่นนี้เป็นรถไฟใช่ไหม อีพี
Do we hug,
นี้เนี่ย คือรถไฟอย่างเดียว เลย
kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
เออ
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
เออฟันทิ้งไปหนึ่งที อ๋อฟันได้ห้าทีนี่หว่า อ้าว
เลย
ฟันได้ห้ารอบไง เฮด อ่ะมันให้ไปไหนวะ
เอ้า
Holy shit!
Holy shit เฮ้ย
Keep it down.
สปีดบูทว่ะ
ถ้าอัพจนเต็มมันจะฟันได้รัวๆ
Damn it!
เลย
Hudson straight ahead, but I don't see a way.
เฮ้ยข้างนี้มีของ
Shit! We gotta get off the streets.
จะตันกัน
Those warehouses! Down the ramp on the right!
อันเดียวเนี่ยนะ ไอ้มีเหนื่อยด้วยเหรอวะ
นี่ดิ
เออกระทืบไปเอออ้าว
Cargo terminal. Gotta be safer than the street.
แอบเนียนเหรอแอบเนียนเหรอ อ้าวไม่ได้วะ อ๋อนั่งกด อ้าวไปเอาคีย์มาจากไหนวะ
Come on, creep.
คัมมอนเตะไป เอาไหนบอกไม่โดนตันวะ
คืออะไร ระหว่างไม่มันต้องระหว่างที่มันขึ้นในขึ้นตัวฟ้า
อ๋อไม่มีมีท่าเหนื่อยป่ะเนี่ย
Looks like a subway depot.
บอกแปลว่าถ้าหมดแล้วมันว่ามัน
Crawler with Zeke. No problem.
ถ้าชาร์จหมดแปลว่ามัน ตีไม่แรงใช่ไหม
Runs ahead.
อือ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 
หาของ
แล้วมันให้เปิดประตูทุกบานเลยเหรอวะ
Hey, there's a tunnel under the tracks.
Nothing like tight spaces for fighting Zeke.
Creepy as hell down here.
คีเปอร์ขึ้นมา มากระทืบกระทืบ เป็นเนียนเหรอมันเป็นเนียนเหรอ ไม่ให้เนียนหรอก
I see a way up.
มันมาฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
กูจะยิงนัดเดียวแม่ง กดให้กูสองนัด
เนียนเหรอเนียนเหรอ ทำเป็นเนียนกัน เฮ้ย <laughs> แบงค์ อยู่ไหนกันหมด
ไม่ขึ้นมามันไปไหน
เอาเราอยู่ข้างล่างโอ้โหเราตาย เจอโดนตันตลอดเลย
I'm over here.
ฟังเสียงดิถ้ามันมีเสียง
Someone help me.
แสดงว่ามัน มีตัวนี้อยู่
Gonna fix you up. Appreciate it. You owe me one.
หิวให้หน่อยพวกอ๋อพวกไม่หิวให้ด้วย
กดมีฮิว
All right, let's do this.
Reloading!
ผมไหน
เอามันขึ้นไปข้างบนเหรอ
Where are they coming from?
ใช่
แล้วก็ไม่บอก เราก็วิ่งบนหาอยู่ข้างล่าง แอบเนียนเหรอเนียนเหรอไม่เนียนหรอ
Gas bag! Creeper! Gas bag down! Stay clear of the gas!
เฮ้ยตกใจ เสียงอยู่ตรงไหนเนี่ย ออกข้างล่าง
Somebody, shut up the screamer!
ซ่อมบอร์ดบลิบ
ยิงไอตัวส่งเสียง
ไหนมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยเกิน แบงค์นะตันการกดอะไรแบงค์
Somebody shut up the screamer.
กดลูกกิ้ง
กดเลขสี่เหรอ
เอฟลูกกิ้ง
ไม่ได้
Reloading.
หมดหรือเปล่า
ไม่หมดยังมีอยู่ดิ เฮ้ยอะไรอะระเบิดไหมเหรอ
เราคัดแสดงว่ามึงเอาระเบิดมา skill มันเลือกได้แถวละอย่างนะไม่ใช่เลือกได้ทุกอัน
ไม่ได้ระเบิดมาอ๋อเราไม่ได้เอาตันมา เฮ้ยไม่เอาก็มาเอามา กดเลขสี่ แม่นยิงเลย
Ugh. Anybody got a med kit?
กูบอกว่ากดไอ้นี่
กดอะไรนะ
Come on, give me something.
ลูกกิ้ง
อ๋อกดลูกกิ้งเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะไหน
Come to mama.
Get some!
อ่ะได้แล้วแบงค์
ก็มึงใช้ไปแล้วมันก็หมดสิ
อ่ามันได้สามอันอ่ะ
อ๋ออัพมาแล้ว
ปึ๊บเออมามา อืม
อ๋อ
อืม
ตั้งของ
There's no way we're getting over this fence.
เออ
ตั้งของก่อน
ขอของก่อน
Okay, okay, look around. Gotta be a way out.
Hey, look at the train tracks.
เนี่ยข้างบนมีอันหนึ่ง
Right under the gate.
อะไรอันหนึ่ง
We could punch through with the train.
เฮ้ย เฮียวเฮียวเฮียว
Okay, yeah, but it needs room to accelerate. Try to back it up.
ใครเขาไม่ตั้งของ
Gas bags down. Watch the fuel.
Get the train going.
เอาไม่ตั้งป้อมปืนอ่ะ
Did everybody get some?
This'll help keep them back.
ตั้งมา
Auto turrets ready for action.
เปิดเลยนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงยังปั๊มไม่หมดเลย
Going to reverse it first.
เก็บ
อ๋อกด spacebar วิ่งเห
Holy shit, is that loud?
รอเพิ่งรู้นี่
กดชิปวิ่ง
Here they come!
อ๋อ
จะพังเนี่ย
Anybody want that?
โอ้ยโดนอะไรใครระเบิดใครระปาระเบิดมาโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่
ง่าย
หมดแล้วเหรอ ยังมีอีกเหรอ
มี
อันนี้มันให้กันอะไรอ่ะอ๋อ
กันซอมบี้ไง ใส่ไม่เอาปืนไหม เรียบร้อยนะ
The train's still backing up. We need to hit it with full force.
เกินกระสุนหมดแบงค์
เก็บดีที่พื้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
Yeah, uh-huh.
เอาได้ละ
Uh.
วางไว้ให้แล้ว
Who's next?
Reloading!
มันได้แบงค์บนเหรอ
ไม่ กัน
Train is in position. Launch it.
เฮ้ย กันไปก่อน
I got no ammo.
Out! Train's rolling forward!
Racking them up.
ว้าวว้าว
Smash right through!
Go! Go! Get through the gate!
จะขึ้นมาทำไมกันเยอะแยะ
Head through the smash gate!
โอ้
ไปได้แล้วนี่
เฮ้ยมีเสียง
เฮ้ยใครล้มอ่ะ ใครโดนอะไร
อ่าเพื่อนโดนก็ว่า ไปเสียง
Fresh ammo coming up.
มาทางนี้เข้ามาเลย
เออมาฟันแขนขาดฟันแขนขาด ได้ขอกระสุนก่อน
Infector coming in!
There's a tunnel opening in the floor!
Go go
Regroup. We move together.
God never gets easier.
Oh, God. It smells disgusting.
Sewage and rotting Zeke. All right, let's do it.
Alright เราไม่ได้ปืนพิเศษเลยแบงค์
ใช้หมดแล้ว
Everybody good?
เดี๋ยวว่านี่ลิฟต์นะ
Let's move.
ไม่รู้เออใช่
อ้าวไม่ใช่
We can't be far from the evac center now.
เปลี่ยนปืนก่อน
Okay.
อ้าวไม่ใช่
ไหนดูซิ ดูให้
ขึ้นแบงค์ บอล
Ceiling's caved in. It's our way out.
ใครเขารีบไปจังวะ
ไม่รู้
Where the hell are we?
แต่ว่าบอทนะบอทรีบไปไปไป
Park. Old monastery.
เฮ้ยโอ้โหปืน
Oh.
โอ้โอ้ไม่ ปืนอะไรวะ
Y'all be easy, everybody.
บึ้มโอ้โห
Ready to sprint.
เก็บไว้ใช้ตอนเวฟเยอะๆอะ
They're coming from everywhere!
เก็บไว้ก่อนไว้ เราฟันเอง อืมอืม
Gather up before we move on.
เออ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 สายฟันเว้ย
อืม
ไว้ข้างในมันเยอะจังวะ อ้าวฆ่าได้ด้วย
We gotta get out! Run!
แบงค์
เออ
มันบอกว่าไอ้ไม่ไม่มารันลันอ้าววิ่งไป
เออ มึงติดเชื้อปะน่ะ
จะเชื้อจะเชื้อจะเชื้อ
She won't be spitting anymore.
อ๋อไม่ได้กด E โอ้โหเกือบ
They really want to get through that gate.
Let's get outside and get our bearings. All right, let's go.
Oh my god.
It's on, bitches.
They're bombing the street!
Where are we?
River's on the right!
ไม่เยอะจังวะ
Follow the fence!
Zeke are headed
เมื่อไหร่โลกเราจะมีซอมบี้
เกินแบงค์แบงค์เป็นคนแรกเลยมั้ง
This isn't looking good.
จะได้
Evac straight ahead. Go!
ได้หนี ระวังโดนกับระเบิด
โอ้โหดูดิโอ้โหข้างล่าง
Army left auto turrets.
อย่าโดนกับ ระเบิดนะที่พื้นอ่ะ
We capture them, and they'll cover our asses if the swarm
มีด้วยเหรอ
เนี่ยสีแดงๆเฮ้ยระวังระวัง
shows up.
เฮ้ยมีป้อมปืนด้วยเหรอ
ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วกด
Watch out!
E อ่ะมันจะเป็นของเรา
Explosives!
ใครเขาเดินให้มันยิงวะ
Capture
กด E ใส่กับระเบิดอ่ะ
เอาแต่เรากลับด้วยเหรอ
Fuck! They're gone! We're too late! Look out! Enemy explosives!
อันนี้อะไร
เรียบร้อยอ้าวขโมยมาเลยนี่
มันมา เดินต้องยิงตัวนี้
Gas bag coming in!
เออเออ โอ้ยใครระเบิด
โอ้ยใครปาระเบิดวะ
มึงอ่ะ
ปาก็แมวแล้วแบงค์เราไม่มีเราจะปืน เรายังปาระเบิดไม่เป็นเลยแบงค์
ไอ้ระเบิดข้างหลัง
Jesus.
ตรงไหน
This just happened.
Go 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 go
วางด้วย
I found some defenses.
ของให้วางเต็มเลย
Razor wire defenses set.
เออมาฟันหน้าแตกเลย
ใส่
เฮ้ยข้างหลังโอ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้โห
หากล่องวางด้วย
I got us an auto turret. Heads up! Bull!
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนมีบอสแต่ว่าบอส
วางของก่อน
ว้าม
And he's
ฮ่าฮ่าฮ่า
fresh ammo coming up. Oh, yeah!
เฮ้ยปืนระเบิดเหรอวะ
Infector! She's gonna spin! Oh, hazmat over here! Who shot me?
มันอยู่ตรงไหนกันว่าเสียง
Down for good.
มันมาน้อยยังวะ หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาอีก ว่ามันไม่ไปตรงโน้นนี่ ไม่ไปกัน
อ้าว เออ
All right.
แบงค์ แล้วยืนทำอะไรกันเนี่ย
I see a boat!
เฮ้ยนี่เราจะเฟสสุดท้ายแล้วเปล่า รอเครื่องบินมาใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่รอเครื่องบินรอเรือ
That ain't good.
ก็กันจนเรือมา อ้าวมันไปได้เลยเหรอ
ไปเรือเนี่ย รอเรือมา
Got the winch started. Ship's coming in.
อ๋อ defense
มันก็มีทางเดียวดิ
สามมันมาสามทางซอมบี้อะ
Swarm coming in!
ข้างบน
Just hold them until the boat comes.
มันได้ไปทางนู้นอ่ะ
รอเรือมาไงเอ้า ยิงดิ
เฮ้ยข้างในมันมีระเบิด
You are all mine. Oh, yeah!
ทำไมบอทมันชอบไปดูยิง
Yeah, uh-huh. Uh. Who's next? Damn it, stop!
แล้วแบงค์รู้ดิเอ้ยแบงค์แบงค์ดูเลือดเพื่อนยังไงวะ
หลอดด้านข้างไง
Who shot me?
อ๋อเออ แองเจิลแองเจิลเลือดจะหมดละ
โอ้ยตายแล้ว ต้องไป restart วิ่งไป restart ที่จุดคนมาดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอง เอ้ยเอาอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี้มาจากไหนเนี่ย sniper
Thanks.
ข้างหลัง
เอามาข้างหลังแล้วนี่
Fresh ammo coming up. Gas bag coming in. Here they come!
เอาเพื่อนตาย
เฮ้ยกระสุนหมด โอ้โว้โว้
กำลังช่วยอยู่เพื่อนจะถึง
เออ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 
เอา
เอาหนึ่งเดี๋ยวไปเอาเอง คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
ยิงอยู่วิ่งไปเลย
Reloading.
เอาข้างหลัง เพื่อนจะถึงแล้ว
เออเอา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 
กระสุนแป๊บ
มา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 ให้หมดให้หมดให้หมด ขอขอทางฮิวหน่อย
The ship is here!
Get the boat
ขึ้นมา
มาแล้วเพื่อน
วิ่งมาเลยเดี๋ยวเพื่อนก็ตามมา เอง
To the ship! Fresh ammo coming up!
หาเพื่อนเจอ
โอ้อะไรยิงระเบิดอัดหลังเราวะ
Hold on!
Well done.
It's just pissing them off.
โอ้ยนานเหมือนกันนะเนี่ย
Like kicking an anthill.
อ่า
อี พี มันนานเหมือนกันนะ
North to Lake Champlain.
ถ้ามีสี่คนจะ
Yeah, we should be safe there.
ไว
Ain't gonna be nothing left here.
I'm never getting out of this boat.
โอ้ บึ้มเวลห้า เวลสูงๆมันจะขึ้นยากขึ้นปะวะ
อยาก ก็เล่นแค่จบ episode แล้วค่อยไปลง challenge เพราะ challenge มันก็ต้องใช้ของ
เฮ้ยได้ปืนใหม่ปะเนี่ย
คนอัปเกรดปืนไปเรื่อย